อันนี้เรามาพักที่โรงแรมเดอะวิวนะครับ ข้างหลังผมก็เป็นที่พัก เดี๋ยวผมพามา เดินที่กรุงเทพนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไง ผมอยู่ที่ถนนราชบูรณะ นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะเดิน ไปหา อาจารย์ผมกัน ที่ แกเคยสอนเลี่ยมพระอยู่นานแล้ว สมัยก่อนเคยมาเรียนตอนที่แบบ เป็นพระบวชอยู่นะฮะ บรรยากาศรอบๆนะครับ เราจะเดินเดินไปนะครับผม รถเยอะเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูข้างหน้าว่าบรรยากาศข้างหน้าเป็นยังไง นี้เราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะฮะ ก็ข้างหลังก็ เป็นป้ายรอรถเมล์ ก็มีรถมาเรื่อยๆนะ บรรยากาศในตัวเมือง มองทางไหนก็จะเห็นแต่ตึก อันนี้ สะพาน เห็นสะพานทีไรผมรู้สึก เสียวทุกทีฮะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชมวิวแถวแม่น้ำนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมบนสะพาน เดินมา นี่นะ เราก็พามาถึงแล้วนะครับ บริเวณแม่น้ำ เนี่ยเห็นไหมครับ ดูรอบๆ ข้างบนเป็นสะพาน บรรยากาศก็เย็นๆ ลมพัดมาเรื่อยๆ แต่บวกด้วยลมอับนิดหน่อย เดี๋ยวตามไป ไปเลย ถามยามนะคน นี้ วัดประดิษฐาวรารามนะครับ ที่ เรามาดูเมื่อกี้ ซึ่งผมมาดูที่ ประวัติสมัยก่อนคือ เป็น กุฏหรือว่าเป็นวัดที่ทำมาจาก ไม้ไผ่ แบบโบราณเลย ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นว่าเฮ้ย กุฏสมัยก่อนวัดสมัยก่อนนี่เป็นยังไง เดี๋ยวเราเอาภาพมาติด search หากันได้นะครับ ซึ่ง ประวัติคร่าวๆเจ้าอาวาสองค์แรกอ่ะคือ เจ้าอาวาส พระครูเกศร แล้วเป็นองค์แรกเป็นองค์ปฐมบทเลย เป็นวัดมอญ แล้วก็องค์ที่สองชื่อเป็นชาวมอญหลวงปู่โต ซึ่งสมัยก่อนนะครับ ก็มีชาวมอญมาอยู่ที่นี่เยอะ ปัจจุบันก็น่าจะมีแตกหน่อเชื้อ เป็นชาวมอญแถวนี้ก็น่าจะมี เดี๋ยวที่จะเดินทางไปต่อเนี่ย จะเป็นอีกวัดนึงที่อยู่ ใกล้ๆมหาลัยราชภัฏสมเด็จบ้านเจ้าพระยา คือ วัดบางไส้ไก่หรือว่าวัดลาวเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี้เราก็ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ซึ่งวัดเนี่ยมันจะอยู่ ไม่ไกลจากมหาลัยเท่าไหร่ เนี่ยข้างหลัง เดี๋ยวเราจะเดิน ไปดูข้างในกันนะครับ ว่าข้างในจะสวยงามขนาดไหน ตามกันมาได้เลยครับ
ก็จะ9 ปี
อันนี้เป็นที่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าในโบสถ์เขามีกุญแจปิดไว้ แต่เราก็ต้องเข้าใจแหละครับ เพราะว่ามันระวังของหายของอะไร อันนี้พอเข้าใจอยู่ แต่ถ้าเราอยากมาชมจริง ๆนะครับ มาวันในงานที่แบบเป็นวันพระหรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เดี๋ยวทางวัดเขาจะเปิดให้ชมได้ครับผม ไม่จำเลย เล่าต่อไหม
ไม่100%
ของกินเพียบเลย
ไปทำผมคิดอยู่แม่งคนเยอะขนาดนี้ ถ้าทำ
เหมือนเดินชมวิวอะเพลินๆอะ เฮ้ยมีที่นั่งเล่นด้วยส่วนเรานั่งได้บ่
ลงจะได้ก็